สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Healing 99 วันนี้เราจะมาในหัวข้อ สิ่งที่คุณคิดจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ขอให้เพื่อนๆตั้งจิตตั้งใจนะคะ ส่งใจมาหาไพ่ของแม่หนิงนะคะ ขอให้การสื่อสารชัดเจนตรงไปตรงมาเนาะนะคะ แล้วก็ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ และพลังงานต่างๆของเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอให้ท่านอนุญาต ขอให้ท่านสื่อสารส่งต่อข้อความผ่านไพ่ของแม่หนิงเนาะนะคะ ให้เราสื่อสารกันอย่างเข้าใจง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะ สิ่งที่คุณคิดจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะคะ เรามาดูกันเลยว่าคิดอะไรอยู่นะ ไม่ว่าคุณคิดอะไรอยู่นะคะ ส่งคำถามเข้ามานะคะ ตั้งใจส่งคำถามเข้ามาหาไพ่สำหรับนี้นะคะ แล้วมาดูกันว่าสิ่งที่คุณคิดจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหม ขอ3ใบเนาะนะคะ การเริ่มต้นนะคะ X of Wands King of Swords และราชาถือดาบ Judgment นะคะเหมือนคุณอยากเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็ดูแบบอยากทำมากๆด้วย หาข้อมูลแล้วนะคะ สอบถามแล้วอะไรแล้ว ดูแล้ว น่าจะถ้าลงมือทำนะแม่หนิงคิดว่านะคะ ถ้าลงมือทำมีโอกาสเป็นไปได้ในสิ่งที่คุณคิดนะคะ สิ่งที่คุณคิดจะทำสิ่งที่อะไรก็แล้วแต่ในสิ่งที่คุณคิดที่จะอยากได้ อยากทำอยากมีอยากเป็นนะคะ ไม่ว่าคิดอะไรอยู่ ถ้าลงมือทำมีโอกาสเป็นไปได้แน่นอนนะคะ ดูแล้วเนาะแต่ถ้าคิดแล้วไม่ทำก็เป็นไปไม่ได้นะคะ เราขออีก2ใบนี่ไหมนะคะอีก2ใบนะเห็นไหมสำเร็จ ถ้าลงมือทำสำเร็จแน่นอนนะคะ6ไม้เท้ามีปัญหา 1 2 3 4 5ไม้เท้า6ไม้เท้า5ไม้เท้า ดูแล้วนะคะ ก็ สิ่งที่คุณคิด ถ้าคุณลงมือทำสำเร็จแน่นอน แต่อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบ้างอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดา นะคะ ปัญหาอุปสรรคไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะ มันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่เอาชนะมันให้ได้เนาะ แล้วสิ่งที่คุณ คาดหวังไว้คิดไว้นะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้จากความคิดกับสิ่งที่คุณจะทำเนี่ย มัน จะสำเร็จแน่ๆนะคะ เพียงแค่ข้ามพ้นปัญหาอุปสรรค ไปได้ จริงๆแล้วคือถ้าลงมือทำนะ มันสำเร็จไปแล้ว ครึ่งหนึ่งนะแม่หนิงว่า แต่ถ้าคิดแล้วไม่ลงมือทำเนี่ย มัน ยังไม่สำเร็จ มันไม่มีโอกาสสำเร็จ มันไม่มีทางสำเร็จได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากให้มันสำเร็จ ก็ลงมือทำนะคะ อย่าเอาแค่คิดนะคะ คิดมาก คิดวุ่นวาย คิดฟุ้งซ่านนะคะ ไม่เกิดประโยชน์อะไร แต่ถ้าคิดแล้วลงมือทำ สร้างสรรค์สิ่งที่ อยาก ให้มันเกิดขึ้นนะคะ ให้มัน เป็นจริงนะคะ ก็คิดแล้วลงมือทำ เจอปัญหาอุปสรรคก็แก้ไข ปรับปรุง มันเป็นการที่ ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองด้วยเนาะ ว่า ทำให้เรา มีความรู้เพิ่มขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้นนะคะ ถ้าได้ลงมือทำ ถ้าก็ทำให้ความคิดนั้นเป็นจริงนะคะ ก็ ไม่มีอะไรเลยนะคะ คิดแล้วทำสำเร็จนะคะ ถ้าคิดแล้วไม่ทำก็เท่านั้นนะคะ อย่ามัวแต่คิดค่ะ เขาเรียกว่าอะไร อย่ามัวแต่คิดเยอะ คิดมาก คิดวุ่นวาย คิดฟุ้งซ่าน หยุดคิดบ้างนะคะ สำหรับอะไรที่คิดแล้วมัน ไม่มีประโยชน์ คิดแล้วมันเป็นทุกข์นะคะ แต่ถ้าสิ่งไหนที่คุณคิดที่จะสร้างสรรค์ คิดดี ลงมือทำ ทำเลย ดีเลย เกิดผลเลย เกิดประโยชน์เลยนะคะ ไม่ต่อคนอื่นก็ต่อตัวเองนี่แหละ อย่างน้อยๆได้ลงมือทำ ได้มีประสบการณ์ ได้เห็น ได้เรียนรู้ จากสถานการณ์จริงนะคะ แล้วก็สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาต่อยอดให้มันดีขึ้นได้แน่ๆนะคะ กับสิ่งที่เราได้ลงมือทำแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่า สิ่งที่คิดจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะคะ ไม่ต้องคิดแล้วค่ะ ถ้าลงมือทำเป็นมีโอกาสเป็นไปได้ แต่ถ้าไม่ลงมือทำมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ ก็ตามนั้นเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวเรา มันก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาขอ ขอกำลังใจนะคะ ขอคำอวยพรหรือขอคำแนะนำจากไพ่ ของแม่หนิงสำหรับนี้ กันนะคะค่ะขอหนึ่งใบนะคะสำหรับคำอวยพร ที่ Judgment เห็นไหม สำหรับไพ่วันเนี้ย การได้รับ พร เกิดใหม่ เริ่มต้นใหม่ เนี่ยได้รับพร ความทุกข์ ความไม่สบายใจทิ้งมันไปซะนะคะ เริ่มต้นใหม่ ใช้ชีวิตใหม่ เริ่มทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ คุณ ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องกลัวนะ มีคนคอยช่วยเหลือ คอยดูแล คอยปกป้องคุ้มครอง แล้วก็ support คุณอยู่ บางทีคุณอาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ว่า เชื่อเถอะว่ามีนะคะ มีสิ่ง ต่างๆ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มี พ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีสิ่งที่คุ้มครองช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้คุณเสมอมานะคะ นี่เห็นไหมชุบชีวิต ให้พรให้กำลังใจนะคะ แล้วก็10เหรียญนะ คุณว่าถ้าลงมือทำ สำเร็จไหมล่ะ ดูตามไพ่เลยนะคะสำหรับแม่หนิงคิดว่าสำเร็จ สำเร็จแน่นอน ลงมือทำก่อนแต่อย่าไปย่อท้อนะเวลาเจอปัญหาอุปสรรคนะคะ ไม่ว่าทำสิ่งใดยังไงก็มีปัญหา มีอุปสรรคแน่นอน ไม่มีมากก็มีน้อยนะคะ มันอยู่ที่เราอะใจเราเข้มแข็ง ถ้าใจเราแข็งแกร่ง ถ้าเรายืนยันยืนกรานตั้งมั่น ตั้งใจ นะคะ มีมานะมีความอดทน ไม่ว่าสิ่งใด ๆนะคะ ก็สำเร็จได้ King of Pentacles เห็นไหม ราชาถือเหรียญเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็คิดแล้วลงมือทำ สำเร็จนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ คุณนะคะได้ทำสิ่งที่คุณคิด ได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ขอให้มี ชีวิตที่ดีขึ้นพัฒนาขึ้น มีจิตวิญญาณที่ ดีขึ้นนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ในสิ่งที่คุณคาดหวังก็ขอให้สำเร็จสมดังปรารถนา ทุกประการนะคะ ขอให้ มีความสุขสบายใจ นะคะ มั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทอง และมีความสุขสมหวังดังปรารถนาทุกๆประการนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ